เดี๋ยวนะ ที่แกถืออยู่มันคือดาบไม่ใช่เหรอ
No!
ดาบ
No!
ดาบ
God, please, no!
ดา
No!
บ
No!
เหมือนเหงา
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว skin สุดเท่นะครับ ของนักกระบี่เจอรี่ นั่นก็คือ skin ปรมาจารย์กระบี่นั่นเองนะครับนะชื่อ skin นะครับ เป็น skin ระดับ A ครับ แต่สิ่งที่เขาถืออยู่เนี่ยมันคือดาบไม่ใช่เหรอฮะ เท่าที่ผมเรียนวิชากระบี่กระบองมานะครับ ดาบมันจะมีคมแค่ด้านเดียว แต่ว่ากระบี่เนี่ยมีคมสองด้านนะครับนะ อ่า เอาเป็นว่าช่างมันเถอะฮะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละครับ อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย เราได้ด่านเรือนะครับ ขั้นสูงครับ โอเค ผมไปโรงภาพยนตร์นะครับ โอ้โห จ้าเอกเลยครับ เราเจอแมวขาวนะทุกคนทูเดนกาโลครับ ยังไง เฮ้ยเพื่อน เพื่อนโดนไหมโอเคโอเค ผมโดดไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีของมาเมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่นะครับ แวบๆ <laughs> โดดไปเดี๋ยวตุ้มนะครับ ไม่เอาไม่เอาฮะ เค้ก อี เอ็กซ์ พี อีกก้อนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ อยู่ห้องครัวครับ ผมเอาก้อนนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เอ้า what? ไม่ใช่เค้ก มันคือชีส <laughs> เอ้า เดี๋ยวนะ เค้ก อี เอ็กซ์ พี ก้อนหายไปไหนอะ เราเก็บมาแค่สองก้อนเองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมอัพ skill เป็นเน้น skill โจมตีไปก่อนเนาะ กับฟันแอปเปิลนะครับ ส่วน skill ติดตัวเดี๋ยวค่อยอัพ อัพแค่ขั้นเดียวพอ skill ติดตัว มาเก็บก๊อปมาไอ้น่ารักกรุบกริบมาจุ๊บให้เราด้วยแหละ หนูซิดนีย์ก็ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโดนเพื่อนโดน ไปช่วยทัฟฟี่ก่อนนะฮะ ทัฟฟี่ มานี่รับ damage ให้ เออเออรับ damage ให้เออเหยียบเศษแก้วโอ้ยเพื่อนเพื่อนระวังเพื่อนระวังเพื่อนระวังอืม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  เออเออเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกครับเราคอยช่วยเพื่อน support เพื่อนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันคอยให้เพื่อนดันชีสไปเราคอยป่วนแมวมาเลยครับอืมมามาสู้กันหน่อยสิมาสู้กันหน่อยสิผมว่าในบรรดา skin ของกระบี่เจอรี่เนี่ย skin นี้เท่สุดแล้วนะเออไม่นับ skin ระดับ S นะครับเพราะว่า skin นี้เป็นระดับ A เนาะแต่ก็สูสีเลยอ่ะคือเทียบกับระดับ S นี่ไม่น่าเกลียดเลยฮะ skin นี้นี่แบบ มันหล่อเท่จริงๆเลยนะครับนะนักกระบี่เจอรี่โอ้ยแมวอยู่ข้างบนฮะ ทุนเดนกาโลมานี่มานี่โอ้โหเล่นน้ำเมาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> ผมไม่ชอบเลยฮะเออมันคือน้ำหอมนะฮะแต่ขออนุญาตเรียกน้ำเมาก็แล้วกันเนาะเพราะว่าโดนทีไรแล้วก็มึนเมาแบบนี้ตลอดเลยครับ โอ้ยแล้วชีสแต่ละก้อนนี่ก็แบบอืมมานี่มาลงมานี่จะได้จิ้มง่ายๆหน่อยอย่าไปเล่นข้างบนเออมาเลยมาดิเอาเอามาตรงนี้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 มานี่มานี่มานี่โดดมาโดดมา
何？お前はもう死んでいる。
อยู่ฟันแอปเปิลไปป๊าบสวยน่ารักกรุบกริบครับ เพื่อนไปดันสกไกลเลยนะ <laughs> แถวนี้ไม่มีรูเหรอเพื่อนเออมามาเออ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 มานี่มานี่มาสู้กันหน่อยมันมีไม้ตีแมลงวันนะครับต้องระวังนะครับนะทุกคนนะเฮ้ยเอ้ยเพื่อนโดนแล้วว่ะโอ้โหทัฟฟี่ยิงไม่โดนจังหวะนี้ต้องโดนผมนั่นแหละ เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เอาดิครับเอาดิครับจังหวะนี้ <laughs> ต้อง thank you สไปเพื่อนรักนะครับนะเอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งมาน้ำแข็งมาโดนโดนโดนโอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผม ping นะฮะทุกคนนะเหมือน ping นิดๆอัพ skill ติดตัวมาฮะสวยเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยฝากสไปด้วยระวังระวังระวังสไประวังสไปสไปมาเร็วหนีก่อนฮะโอเคมา เออเอาดิครับอืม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 ไม่แน่ใจว่าแมวอัพ skill ติดตัวมาหรือเปล่า <laughs> ปาน้ำหอมใส่นะครับน่าจะอัพมาแล้วแหละมาสกูนี้ครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยไล่เราไหมมามาอือไม่โดนไม่โดนเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 ล่วงเกือบล่วงว่ะทุกคนโอ้โห เหยียบเศษแก้วกันนะฮะเศษแก้วตรงนี้มีฮึบอึบอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วมาดิครับมาดิครับอืตรงนี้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 เอ้ยเออ ไม่รู้ว่าโดนไหมนะฮะอื้อไว้ก่อน <laughs> อื้อไว้ก่อนนะทุกคนนะเฮ้ยเราจุกอยู่เพื่อนรีบๆดันหน่อยรีบๆดันหน่อยไล่เราไหมอะไปไหนเราไม่รู้นะฮะคิดว่าน่าจะไปกันไม่ให้เขาดันชีสแล้วนะฮะทางแมวขาวนะนั่นไงจริงด้วย มานี่แมวขาวคู่ต่อสู้ของแกคือฉันคู่ต่อสู้ของแกคือฉันล้มไปเลย <laughs> เรายังดวลกันไม่จบเลยนะครับมานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนโอ้โหมันถือไม้มาแล้ว มีไม้แล้วซ่าใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโดนด้วยว่ะทุกคน เออเออเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเออมานี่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 มาฉีดน้ำหอมมาน้ำหอมก็สู้ไม่กลัวน้ำหอมก็สู้ไม่กลัวเออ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 ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกเออเออเอาไปอีกนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิครับมาดิครับโอ้โห thank you เลยครับน้ำยามองไกลตรงนี้ครับโอเคผมดื่มน้ำยาไปก่อนนะครับอืม อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอุ้ยมานี่เลย ฮึบดื่มนมไปก่อนทุกคนเป็นการเติม เอช พี ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องเหลือชีสก้อนเดียวนะฮะ ชีสเหลือก้อนเดียวนะครับก็จะชนะแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เกมพลิกท้ายเกมนะมีการ์ดแบบว่าโมโหมานะครับเรียบร้อยเลยอยู่ไหนอยู่ไหนเอาดิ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 เออโดนไม่เล่าโดนไม่เล่าโอ้ skill cooldown ทุกคน อุตส่าห์ปาดมเออโดนผมแล้วแหละโดนผมแล้วแหละนาทีนี้จิ้มจิ้มเอาดันดันจิ้มเสร็จแล้วก็ดันเลยครับรออะไรเราช่วยกันดันโอ้โหมันลุกแล้ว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 โอ้ยฟันแอปเปิลไปก่อนฮะโอ้โหสวยสดงดงามเลยฮะทุกคนนาทีนี้ครับรูเปิดแล้วนะครับนะ โอ้ยทำยังไงเอ่ยทุนเดินกาโดนาทีนี้จะทำยังไงจ๊ะ ไปไหนแล้วล่ะ เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำยาล่องหนเหรอ เฮ้ย แมวหายทุกคน ไม่แน่ใจนะครับว่าล่องหนมาหรือเปล่า มีเซอร์ไพรส์แน่นอนถ้าล่องหนมาเนี่ยโหนี่ไงอยู่นี่ อยู่นี่ จิ้มจิ้มมานี่ มานี่ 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 จิ้ม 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 เอาโอ้โห มานี่ดิ โอ้โหทำไมรู้สึก <laughs> สงสารแมวจังเลยทำไมรู้สึกว่าแมวเล่นแบบว่าขึ้นยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะโอเคมีจานตรงนี้หนึ่งใบฮะ จานหนึ่งใบ จานหนึ่งใบ เออทำอะไรกับแพงไป โอ้โห เพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้ว เร็วเร็วเร็วนักสืบเจอรี่ เอาให้รอด เอาให้รอดฮะ เราต้องไปหาของมาก่อนนะครับ อืม มีอะไรที่แบบว่า damage แรงๆไหมฮะ แจกันอะไรเงี้ย ไม่มีเลย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไดโนไมต์ไม่ทันเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมรอของตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะนะ มีอะไรมา มีอะไรมา โอ้โห มีส้อมน่ารักกรุบกริบมาก <laughs> ไม่เอาส้อม เพื่อนล้มฮะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะครับ นักสืบเจอรี่ เรียบร้อยเลย นักสืบเจอรี่โดนจับไม่ได้นะครับ ทีมเราต้องรอดสิ ต้องรอดสิ เอาไปไหน ไปไหน เอาเดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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 เขาจะพาเพื่อนเราไปไหนวะ โอ้ย ไปนู่น ไปนู่นแล้ว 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 เออ เอาช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อน สวย สวย มา ฮืบ ฮืบ อืม เออ เออ ล้มไปอีก ล้มไปอีก <laughs> โดนแล้ว ทุนเดินกาโลล้มไปอีกครับนี่ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย เออ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เสียงแวบเลยครับ อืม Cee Zaa ได้ เอ็ม วี พี มาด้วยครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยทุกคนครับ คลิปนี้ก็มารีวิว skin นะครับ ปรมาจารย์กระบี่นะครับนะ เป็น skin ที่สวยสดงดงาม ผมแบบมันโคตรหล่อโคตรเท่เลยนะครับนะ กระบี่เจอรี่ skin นี้ครับ เรียกได้ว่าใส่นี่เทียบ skin S ได้เลยนะฮะ โอเคครับทุกคน หากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊าย